สองสามสวัสดีแฟนเพจนะคะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับหลานสาว วันนี้มาอยู่กับตา อยากเห็นตาเล่นคลิปก็อยากเล่นกับตาด้วย ทักทายแฟนเพจหน่อยไหมลูก วันนี้หนู อยู่บ้านใช่ไหมไม่ได้ไปโรงเรียน ใช่ไหมหนูเป็นไรไม่สบายเหรอลูก อ๋อวันนี้หนูไม่สบาย วันนี้เขาไม่สบายก็จะอ้อนหน่อย แล้วก็ จะมาเล่นกับตา ตาก็อยากเล่นกับหลาน หลานก็อยากเล่นกับตา เพราะว่าบางทีเหนื่อยๆมาเนี่ย เราเล่นกับหลานเราเล่นกับเด็กเนี่ย มันทำให้จิตใจเรา สดชื่นไปอีกแบบหนึ่ง นะการที่ ได้อยู่ร่วมกับหลาน นะครับ เพราะว่า ความไร้เดียงสาของเด็กๆ มันจะทำให้เราชีวิตสดชื่น ไม่รู้นะ ถ้าเป็นกระผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อยากเล่นกับเด็กๆ เพราะเด็กๆถือว่าไม่มีความเสแสร้ง นะครับ อะไรที่เขาออกมาความคิดหรือความกระทำอันใดก็แล้วแต่ มันจะเป็นธรรมชาติของเด็ก เพราะว่าเด็กไม่มี ความเสแสร้ง นะครับ กระผม สวัสดีครับ สวัสดีเอาสวัสดีเร็ว สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะครับ